เธออย่าเพิ่งท้อนะ เธอไม่ต้องไปกลัวนะ
รอดแล้วนั้นดูไลฟ์ไปบีบหัวใจสุดๆต้องขอบคุณทีมงานกู้ภัยทุกคนที่ร่วมด้วยช่วยกันอย่างเต็มที่
หนูอย่ากระโดดนะลูกอย่าเพิ่งกระโดดนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่หนึ่งต้องจับพี่หนึ่งต้องจับรั้ว พี่หนึ่งต้องจับ หนูจอย
ฝ่าน้ำเชี่ยวเข้าไปช่วยชีวิตหญิงสาวที่ถูกน้ำพัดติดกำแพงหลังลอยคอออกจากบ้านมากับเพื่อน6คนแต่สูญหาย4คนต่อหน้าต่อตาเผยติดอยู่ตรงนี้มา2วันไม่ได้กินอะไรเลยแม้การช่วยเหลือจะค่อนข้างยากลำบากแต่พี่ๆกู้ภัยก็ไม่คิดทอดทิ้งน้องช่วยอุ้มลงเรือมาได้อย่างปลอดภัย
ถ้าหากว่าฉันเดินเพียงลำพัง ฟังฝันคงไม่ถึงสักที
ขอชื่นชมการทำงานของทีมกู้ภัยทุกคนที่ยอมเสียสละทั้งแรงกายแรงใจด้วยหัวใจที่เปี่ยมเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันดูจากสีหน้าแล้วก็รู้เลยว่าพี่ๆกู้ภัยคงจะเหนื่อยกันมากทุกๆทีมทำงานกันอย่างยากลำบากกว่าจะช่วยได้แต่ละเคสแทบไม่ห่วงชีวิตตัวเองเลย
เหนื่อยล้าไม่เคยเฝ้ารอ ไม่เคยจะท้อและท้อใจ
อย่างนี้ก็นาทีชีวิตที่กู้ภัยกระโดดลงว่ายน้ำข้ามไปช่วยคนที่ติดข้างในบ้านห้อยเชือกให้ชาวบ้านได้ไต่ออกมาอย่างปลอดภัย
ตอนนี้นะครับ หัวหน้าชุดนะครับโดดแล้วก็ว่ายข้ามแล้วนะครับ เพื่อนำเชือกไปถึงนะครับ เป็นอากาศสดๆนะครับว่ายแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ
เช่นเดียวกับการส่งเสบียงอาหารที่ยากลำบากกันสุดๆ บางจุดเรือเข้าไม่ได้กู้ภัยก็ต้องใส่ชูชีพแล้วปล่อยให้ตนเองลอยฝ่าน้ำแรงๆไปแม้ตัวพี่เขาจะจมไปแล้วแต่ก็ยังชูมือขึ้นสูงเพื่อไม่ให้กล่องข้าวเปียกน้ำเดี๋ยวผู้ประสบภัยจะไม่ได้กินกราบหัวใจในความเป็นจิตอาสาที่สูงส่งเลยจริงๆ
ไม่เหลืออะไรเลย ไม่เหลือเลย ที่บ้านแม่ก็ยังไม่ได้กินข้าว ถ้าไม่ใช่กู้ภัยมาช่วยก็ไม่ได้กิน
เห็นแล้วชาวเน็ตก็พากันบอกว่านี่คือเหตุผลที่ร่วมทำบุญกับมูลนิธิต่างๆมากกว่าวัดคารวะน้ำใจของทุกท่านที่เสียสละเพื่อสังคมขอให้ทุกคนปลอดภัย save ตัวเองกันด้วยนะคะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยเรือ
ขณะที่ประชาชนต้องมาช่วยกันเองนายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งแพทองธารกลับอ้างว่าไม่สามารถสั่งการอะไรได้เพราะยังไม่ได้มีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาทั้งที่สถานการณ์อุทกภัยหนักขนาดนี้จนพี่ยุทธถึงกับบอกเลยว่าถ้าสู้เพื่อชาวบ้านและถูกร้องก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
เหมือนเดิมนะคะ ยังสั่งการไม่ได้หลังแถลงนโยบายนะคะ
ฟังแล้วก็ปวดใจจริงๆอย่างคลิปนี้หนูน้อยเห็นฮอบินผ่านหน้าแล้วน้องก็บอกแม่ว่าเขาไม่ได้มารับเราเขามารับใครไม่รู้
เขาไม่ได้มารับเราแม่ มารับใครไม่รู้
ความรู้สึกของคนที่ติดอยู่ข้างในรอคอยทุกวินาทีมันมีค่าจะรอช้ารอแถลงนโยบายแล้วเดี๋ยวค่อยช่วยมันรอไม่ได้จริงๆงานนี้ก็บอกเลยว่าพี่ๆกู้ภัยพวกคุณคือฮีโร่ตัวจริงของชาวบ้านแม้จะทำงานหนักอดหลับอดนอนเหนื่อยล้าเรือล่มต้องมาวิดน้ำพี่ๆก็ยังอารมณ์ดีทำงานด้วยหัวใจที่เปี่ยมล้นไปด้วยความหวังว่าจะได้ช่วยอีกหลายๆชีวิตค่ะ
ผู้ประสบภัยรอแป๊บนะครับ กู้ภัยกำลังประสบภัยอยู่ครับ
ขอบคุณกู้ภัยทุกคนที่เข้ามาช่วยกันจริงๆ ขอบคุณแทนชาวบ้านด้วยค่ะ